เก็บตก
ขอเวลาหน่อยขอ เวลาหน่อยขอเว้นวรรคสักหน่อย บาดเจ็บเพิ่งจะโดนทิ้งมาดมาดใจยังเป็นแผลยังสมไม่ดี เท่าไร ดูออกที่เธอมารักบอกก่อนถ้าเป็นตอนนี้คงเร็วไปว้าวว้าวว้าวขอเวลาหน่อยขอ เวลาหน่อยขอเว้นวรรคสักหน่อยยังพักฟื้นเพิ่งได้ไม่นาน No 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 นะยังก่อนยังรักใครได้ลำบากหยุดเธอยังไม่ค่อยอยากเก็บรักนานไปก่อนไป No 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 เข้าไปก่อนตอนนี้ไม่พร้อมเปิดใจ แสนเป็นการใหญ่ยังไม่อยากรับใครไว้ในหัวใจ เมื่อไรก็ยังไม่รู้รออยู่รอให้ความช้ำมันเบาบางหรือจางหายไป นานหน่อยเธอจะรอไหมเหนื่อยหน่อยแต่ก็ช่วยวัดความจริงใจว่าเอา ว่าเอาว่า ขอเวลาหน่อยขอ เวลาหน่อยขอเว้นวรรคสักหน่อยยังพักฟื้นเพิ่งได้ไม่นาน No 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 นะยังก่อนยังรักใครได้ลำบากหยุดเธอยังไม่ค่อยอยากเก็บรักนานไปก่อนไป No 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 เข้าไปก่อนตอนนี้ไม่พร้อมเปิดใจ แสนเป็นการใหญ่ยังไม่อยากรับใครไว้ในหัวใจ Na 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 na. No, No no นะยังก่อนยังรักใครได้ลำบากหยุดเธอยังไม่ค่อยอยากเก็บรักนานไปก่อนไป No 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 ขอไปก่อนตอนนี้ไม่พร้อมเปิดฉันเป็นการใหญ่ยังไม่อยากรับใครไว้ในหัวใจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เราอยู่ตรงไหนคะคุณพี่
เราต้องอยู่ตรงริมเลยค่ะคุณพี
เราต้องอยู่ตรง่ริมๆนะคะ
เก็บก่อนนะคะน้องน้องบีบน้องบีบให้พี่หน่อยนะคะ
มาค่ะชิดๆก็ได้ค่ะมาค่ะ
จะได้
ม
คุณผู้ชมคะนี่
สวยๆพอกัน
า
คือน้องแกรนด์ พรรณวรทและเราสี่ทีมผู้ชนะจากเว้นวรรค Cover Dance ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
นี่เดี๋ยวให้น้องแกรนด์
ค่ะได้เลยค่ะ
แนะ นำทีมสักสี่ทั้งสี่ทีมนี้ด้วยว่า
อืม
เป็นใครมาจากไหนมาจากจังหวัดอะไรกันบ้าง
ได้เลยค่ะทีมแรกนะคะนี่นะคะ ทีมแรกยกมือเลยนะจ๊ะทีม
อ่ะทีมแรกทีมแรก
IDC นะคะยกมือเลยค่ะใช่ค่ะนี่ก็เป๊ะมากนะคะทีมนี้นะคะทีมแรกแล้วก็มีนี่ค่ะทีมของพี่ทุ้ยนะคะมาแบบคนเดียวเลยเดี่ยวๆนะคะแล้วก็จะมีนี่เลยค่ะน้องกรณ์นะคะมาคนเดียวเดี่ยวๆเลย
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ โอ้โห ค่ะ เนาะค่ะ
นะคะแล้วก็จะมีน้อง อีก3คนนะคะก็คือทีม
ค่ะ
DIO นั่นเองนะคะ3คน1 2 3
ไหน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 
อ่ะก็จะมีศรีสะเกษ3คนฉะเชิงเทรา1คน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
กรุงเทพ1คนชลบุรี9คนนี่เหรออ๋ออ่ะเราให้น้องๆถามความรู้สึกกันบ้างไหม
ใช่
นี่ไง
ตัวแทนจากแต่ละคนอ่ะ
ต้องถามนิดนึงว่าหลังจากที่ผู้เข้าประกวดเนี่ย
ใช่
เรียกว่าชนะแล้วจะได้เป็นแบบว่าไปเต้นกับน้องแกรนน้องแกรนจะเป็นคนสอนเต้นเองเลยใช่ไหม
ชนะแล้ว
ค่ะใช่ค่ะ
หลังจากที่ไปอบรมกับครูแกนมาแล้วเนี่ย
เป็นยังไงบ้าง
เมื่อสักครู่นี้ฉันเห็นแววมันเล็กๆน้องแกรนตัวเล็กๆของเราเนี่ยเมื่อกี้ตอนน้องๆเต้นนี่เธอยืนอยู่ข้างๆเธอคุมอยู่เธอเหมือนเจ้าแม่เลยนะจ๊ะ
ทำไม จริงหรือเปล่า
ยังไงบอกลูกๆเต็มที่
เต็มที่ เออนะ
เจ็กๆน้องแกรนอ่ะไม่เคยเห็น
ฉันก็ได้ อุ้ยโอ้ไม่เคยเห็นมุมนี้เนาะ
น้องๆช่วยเมาพี่แกรนหน่อยยังไง
มาตัวแทนก็ได้มาสักคนละทีมเชิญค่ะ
เอา
ก็สำหรับมาเรียนเต้นกับแกรนในวันนี้นะคะ
ถ้างั้นเราไปลุยกัน
ค่ะ
ก็คือแกรนเนี่ยน่ารักมากๆเลยค่ะแล้วก็สอนเป็นกันเองคือถ้าไม่ได้ท่าไหนก็จะมาสอนตัวต่อตัวทำให้เราเนี่ย
เลย
ไม่เก่งแล้วก็สามารถที่เต้นได้เป๊ะมากขึ้นค่ะ
ใช่
ใช่
สบายสบายเพราะว่าอยู่ใกล้พี่การไงเมามากไม่ได้
มา ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อีกสักคนหนึ่งเอาไกลๆพี่แกนหน่อยได้ไหม
ก็ได้ค่ะ
มา
ก็สำหรับที่ได้ไปเข้าร่วมกิจกรรมคบเว้นวรรค Cover Dance กับพี่แกนนะคะ ก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ชอบมากค่ะ เพราะว่าพี่แกนเป็นกันเองค่ะ friendly สุดๆ
เขาฮาเจ้เขาฮาได้ตลอดเวลาจริง
โอ้เจ๊
จะเรียกตัวเองว่าเจ้ค่ะ
เมาเจ๊หน่อยเจ๊ฮายังไงเจ๊ฮายังไง
เมาเจ้หน่อยสิเมาเจ้ฮายังไงบ้าง
อ๋อตอนแรกพี่แกนเขาจะเรียกแทนตัวเองว่าพี่แกนค่ะใช่พอเริ่มสอนไปไปมาๆปุ๊บ
พี่แกน สอนไปเรื่อยๆสอนไปเรื่อยๆ
เจ้ค่ะ
โอ้
วิญญาณ
แล้วไม่ไหวแล้ว
วิญญาณของครูฝึกออกมา
โอ้ไม่ได้ไม่ได้พี่แกน
แล้วก็เรียกว่าลูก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 ฟังเจ้นะลูกเป็นลูกหลานแล้วตอนนี้
ใช่ไหม
มาผู้ชายบ้างผู้ชายบ้างด้านหลังอ่ะส่งไมค์ไปส่งไมค์บ้างมาตัวแทนพูดความรู้สึกที่ได้เรียนกับครูแกนหน่อยค่ะ
พี่แกนน่ารักครับก็คือติดตามพี่แกนมานานแล้วก็มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ก็เลย ชวนเพื่อน3คนมาร่วมกิจกรรมก็ปรากฏว่าพี่แกนก็เลือกมาพี่แกนก็ดีใจดีใจมากครับที่ได้เรียนกับพี่แกน
ขอบคุณค่ะ
นี่มาเดี๋ยวเราส่งไมค์ให้น้องแกรนนิดนึงถามน้องแกรนว่ากิจกรรมนี้ผลตอบรับเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
โอ้โหดีมากเลยนะคะคือจริงๆแล้วคือ เพลงเว้นวรรคเนี่ยได้รับกระแสตอบรับที่ดีนะคะเราก็เลยจัดกิจกรรมแบบนี้ขึ้นมานะคะแล้วก็โอ้โหคนส่งมาเยอะมากๆนะคะตั้งแต่เปิดรับสมัครไปมีประมาณหลายสิบคลิปมากๆค่ะจริงๆเราก็เสียดายหลายๆคลิปนะคะการเอ็มเป็นคนเลือกทุกคลิปเลยว่าเราจะคัดเลือกทีมไหนนี้ก็คือ
อ่าฮะ ค่ะ อ่าฮะ
เป็นสี่ทีมนี้คือเป็นทีมที่เราคิดว่า ถูกใจเราที่สุดอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ถูกใจหลายๆคลิปมากเลยก็เสียดายหลายๆคนแต่ว่าก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคลิปที่ส่งเข้ามาเลยค่ะ
ค่ะ นะคะแล้วจะมีกิจกรรมอะไรอีกไหมคะน้องแกน
ใช่ค่ะ
จะมีดีๆแบบนี้อีกไหม
เร็วๆนี้
จะต้องรอดูนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีซิงเกิลใหม่เร็วๆนี้
ค่ะ
โอ้มีซิงเกิลใหม่ด้วย
ด้วย ใช่แล้วค่ะก็อาจจะมีกิจกรรมแบบนี้
เป็นเต้นเปล่าเป็นเต้นหรือเปล่า
เป็นเต้นมา
เป็น dance กระจายแน่นอน
แดนซ์กระจายเลยอะ
อ่าค่ะ
นี่พรุ่งนี้เตรียมแล้วเตรียมเลย
<laughs>
สุดยอดอะ
เดี๋ยวถ้ามีอีกเดี๋ยวส่งแน่นอนถูกไหมลูกอย่างนั้นเลยนะ
อ่าค่ะ
ให้น้องแกนพูดถึงน้องๆทุกคนนิดนึงปิดท้าย
คะ
ได้ค่ะก็คือต้องขอขอบคุณน้องๆทุกคนมากจริงๆแล้วก็เราก็เห็นถึงความตั้งใจของทุกคนแค่ส่งเข้ามาเราก็ดีใจมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เห็นถึงความตั้งใจจริงๆอยากจะบอกว่าอย่างตอนที่เราไปเข้าคลาสกันมาแล้วนะคะไปเรียนเต้นอะไรกันมาแล้วเรียบร้อยแล้วก็คือตอนช่วงที่เราพักเนี่ยน้องเขาก็ไม่ยอมพักเขา
ค่ะ
เนาะ
ก็ยอมเต้นต่อ
เขาก็ซ้อมกันไป
ใช่ค่ะตัวเจ้
พี่แกนก็ไปละพี่แกนก็ไปพัก
นี่ก็นั่งพัดโบกอะไรชิวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เจ๊ไม่ไหวแล้วเอาเลยลูก
ใช่ค่ะ
ขอพักแป๊บนึง
ใช่ไงแต่ว่าน้องก็ยังซ้อมกันอยู่ตลอดแล้วก็เป็นทีมเวิร์กมากๆแล้วก็เห็นถึงความตั้งใจน้องมากๆค่ะ
โอ้โหน่ารักมากๆอยากตบมือให้
สุดยอดสุดยอดสุดตบมือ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 
นี่ก่อนน้องแกรนจะกลับนี่มีฝากให้น้องแกรนแบบว่าเดอะสตาร์9 กำลังจะม่
ให้น้องแกน ใช
อ๋อค่ะ
าอยากจะให้ชักชวนเนี่ยคุณผู้ชมทางบ้านน้องๆที่เป็นแฟนเดอะสตาร์มาทุกปีเนี่ย
ค่ะ
มาสมัครกันเยอะๆอย่างนี้นะ
ได้เลยค่ะก็สำหรับปีนี้นะคะ The Star 9นะคะก็เรียกว่า The Star รายการเราก็ แหมออกมาแต่ละคนนะก็แบบว่าได้รับกระแสตอบรับที่ดีทั้งนั้นนะคะ
ถูก
ใช่
ใครที่อยากจะทำความฝันให้เหมือนกับพวกเรานะคะก็มาเถอะค่ะแน่นอนว่าคุณจะต้องได้อะไรมากกว่าที่คิดแน่นอนเลยนะคะแล้วก็ อยากให้กล้าที่จะทำตามความฝันของตัวเองนะคะแล้วก็เป็นตัวของตัวเองที่สุดค่ะ
นี
นะคะเอาแบบว่าใกล้ๆก่อนเลยเนี่ยคือที่กรุงเทพของเรานะคะจะเปิดรับสมัครกันวันที่
่
3 4 แล้วก็ 10 พฤศจิกายนนะคะที่ตึก GMM Grammy ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยที่แรกเลยใครอยู่กรุงเทพหรือว่า เขตใกล้เคียงเนี่ยมากันด่วนๆเลยนะคะเพราะว่าเป็นที่ที่เปิดรับสมัครอยู่
ใช่แล้วนะ
3 วันน่ะเปิดนานที่สุดแล้วด้วยนะคะ
ใช่ ได้เลยนะคะอ่ะวันนี้ก่อนไปแล้วฝากคุณผู้ชมไว้สักนิดนึงนะคะเรามีตัวช่วยเห็นแบบว่าหุ่นดีๆแบบนี้นะแล้วก็ผิวพรรณได้ดีด้วยใช่ไหมคะสองต่อเลยเรามีกาแฟคอลลาเจนจากเนเจอร์กิฟต์นะคะส่วนผสมของคอลลาเจนแล้วก็มีวิตามินซีด้วยทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพในเรื่องของการช่วยเรื่องบำรุงผิวพรรณและเมื่อนึกถึงแบรนด์อันดับหนึ่งนะคะของกาแฟควบคุมน้ำหนักก็ต้องเป็นเนเจอร์กิฟต์ค่ะช่วงเทศกาลกินเจแบบนี้ทุกคนก็สามารถมีรูปร่างที่ดีได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ นั่นน่ะสิ อ่าฮะ
Ginger Plus น้ำขิงจากเนเจอร์กิฟต์ก็มีสามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าแล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ Nature Gift Call Center 028183500 โทรถามได้เลยค่ะ
นะคะแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณน้องแกรนแล้วก็น้องๆผู้ชนะทั้ง4ทีมด้วยนะคะขอบคุณมากที่มาโชว์ดีๆให้เราได้ชมกัน
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
เราอยากได้แบบโชว์ปิดด้วยอ่ะให้เขาเต้นปิดไปไหม
นะคะ เดี๋ยวตอนที่เราจากกันเลยปะล่ะเดี๋ยวอยากจะให้น้องๆช่วยจัดโชว์ปิดรถๆให้พี่สักโชว์หนึ่ง
ได้เลย ได้เลย ได้ใช่ไหมคะ
ได้เลย
วันนี้ต้องขอบคุณ
ได้ไหมคะลูกๆได้ไหมคะเจ
ค่ะ
ได้นะคะนี
ได้เจ๊พร้อม่ค่ะ
ได้นะคะ
เจ๊ได้เสมอ
มานะวันนี้
วันนี้เราต้องขอบคุณนะคะ
ใช่ขอบคุณทุกข้อมูลขอบคุณทุกความรู้สึกดีๆทาง SMS ค่ะ
ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าวันนี้นะคะคำพูดใดในรายการสองสาวเล่าเรื่องทำให้บุคคลท่านใดไม่สบายใจต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
ขออภัยด้วยนะคะงั้นเราก็ให้โชว์ปิดโชว์ไปเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
อ่ะเราลาไปแล้วนะคะทำท่ารายการเจ้ลากันไปหน่อยเนาะง่ายๆไม่ยากเลย
อ่า
ใช่แล้วเดี๋ยวทำตามเจ้ทำตามเจ้เนี่ยทำตามเจ้
นะคะ โอเคนะ
นะคะ
เจ้มาหลายรอบละ
อ่ะมาลาไปแล้วนะคะกับรายการสองสาวเล่า
สองสาวเล่า
เล่า
เรื่อง
เรื่อง
เรื่องอี
อี
อี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
ขอ เวลาหน่อยขอ เวลาหน่อยขอเว้นวรรคสักหน่อย บาดเจ็บเพิ่งจะโดนทิ้งมา ใจยังเป็นแผลยังสมไม่ดี เท่าไร ดูออกที่เธอมารักบอกก่อนถ้าเป็นตอนนี้คงเร็วไปว้าวว้าวว้าวขอเวลาหน่อยขอ เวลาหน่อยขอเว้นวรรคสักหน่อยยังพักฟื้นเพิ่งได้ไม่นาน No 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 นะยังก่อนยังรักใครได้ลำบากหยุดเธอยังไม่ค่อยอยากเก็บรักนานไปก่อนไป No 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 ขอไปก่อนตอนนี้ไม่พร้อมเปิดใจ แสนเป็นการใหญ่ยังไม่อยากรับใครไว้ในหัวใจ เมื่อไรก็ยังไม่รู้รออยู่ รอให้ความช้ำมันเบาบางหรือ